โดนฝนจะเป็นไข้ ถ้าโดนใจคงเป็นเธอ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ หากไม่มีใครดูแล เดินชะแงะหาช่างภาพของเราก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าทั้งพี่ๆช่างภาพและนักท่องเที่ยว ต่างก็เปียกปอนไปตามๆกันนะครับ เมื่อได้เห็นพี่เดี่ยวหลับ ออกมาช้อปปิ้งท่ามกลางสายฝนนะครับ ดูว่าจะได้อะไรมา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้คือท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนปรอยๆแต่ไม่ว่าฝนน้อยหรือฝนมาก ถ้าพี่เดี่ยวหลับมา ก็ต้องถือว่าก็ต้องทนนะครับ ก็ยังดีว่า ฟ้าฝนยังค่อนข้างจะสุภาพอยู่นะครับ ไม่ได้คึกคะนองเท่าที่ควร อากาศสภาพแบบนี้ ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ พอแม้ฟ้าฝนจะไม่คึกคะนอง แต่เรื่องฟ้าเรื่องอากาศ ที่เรียกว่าพายุฤดูร้อน ก็ยากที่จะคาดเดานะครับ สำหรับพี่เดี่ยวหลับในการออกมาโชว์ตัวรอบนี้ ก็ต้องถือว่ามีสตอรี่ไม่แตกต่างจากรอบก่อนๆนะครับ หลายคนเคยตั้งฉายา นอกจากพ่อนักกวี หรือเป็นผู้สร้างวีรกรรมนะครับ ก็ยังมีคนเรียกว่าตัวนี้คือช้างพลายที่กลายเป็นช้างพังไปแล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าไปแปลงเพศนะครับ ไม่ใช่จากเพศผู้เป็นเพศชาย ไม่ใช่สิครับ ไม่ใช่จากเพศชายเป็นเพศหญิง แต่สิ่งที่แท้จริงที่ไม่ต้องให้คำบรรยายนะครับ คือพี่พลายของเราตัวนี้ ชอบไปพังถังขยะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่รับรู้โดยทั่วไป แต่ภาพที่เราให้ดูวันนี้ ไม่มีภาพนั้นนะครับ เราเน้นเฉพาะภาพในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ในช่วงฝนตก แต่คำบรรยาย เราใช้คำบรรยายในเหตุการณ์อื่นนะครับ รวมทั้งเหตุการณ์ในวันนี้ พี่เดี่ยวของเราก็มีการ ก็ต้องเรียกว่าพังอีกก็เป็นไปได้นะครับ เห็นว่าไปจูจีกับรถคันสีดำ ไม่รู้ว่าไปพังอะไรเขานะครับ ยิ่งทำให้ฉายา ว่าช้างพลายตัวนี้เป็นช้างพัง ดังมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆเรามีคลิปวิดีโอนั้นอยู่นะครับ แต่เพื่อเหตุผลบางประการ ให้ท่านผู้ชมไปดูในช่องอื่นนะครับ ช่องของเรายังไม่ได้นำเสนอ ปีก่อนหน้านี้ ก็มีการไปรื้อท้ายรถคันอื่นมาแล้วนะครับ นี่คือพฤติกรรมของช้างป่า ที่มาหากินกับนักท่องเที่ยวนะครับ คำว่าหากิน หมายถึงสัตว์ป่าคือสัตว์ป่านะครับ ที่ไม่สามารถไปช้อปปิ้ง ในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้นะครับ ก็ต้องมาจับจ่าย ในจุดที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าที่นั่นจะเป็นถังขยะ หรือในรถที่มีแหล่งอาหารนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ถ้ามีอาหารอยู่ในมือ หรือรถลาที่มีอาหาร ก็ต้องหนีให้ไกลนะครับ ไม่ว่าช้างป่าเขาใหญ่ หรือช้างป่าที่ไหน เขาก็ไม่ค่อยกลัวคนแล้วนะครับ นี่คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งเก้งกวางด้วยนะครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รวมทั้งอุทยานแห่งชาติอื่นๆมีการประกาศห้าม ไม่ให้อาหารสัตว์ก็เพราะเหตุผลนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีลิง มารอรับของฝากจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ พฤติกรรมของลิงก็เปลี่ยนแปลงไป คิดว่าจะได้กินจากนักท่องเที่ยวนะครับ สัตว์บางชนิดที่เราไม่คิดว่าจะออกมาอย่าง ตัวเม่นก็มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าสัตว์เกือบทุกชนิด เริ่มปรับตัวที่จะหาอาหาร กับพวกเราซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เรื่องแบบนี้ ก็ต้องเรียกว่าสัตว์ป่าปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับ นี่คือวิธีการอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะสามารถเข้าถึงแหล่งอาหารได้นะครับ ในส่วนถังขยะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตว่า เจ้าหน้าที่จะทำค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ว่าจะมั่นคงขนาดไหน เมื่อเจอช้างป่าตัวใหญ่ๆก็เอาไม่อยู่นะครับ แต่โชคดีว่า เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์ขยะออกไปก่อนแล้วนะครับ แม้ว่าขยะจะออกไปหมด แต่เศษเล็กเศษน้อยยังคงเหลือนะครับ รวมทั้งกลิ่นอันจวนใจ ช้างป่าเขาใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะครับ
มีคนทนไม่ได้เลย มีคนทนไม่ได้ไหนบอกว่าไม่เอาแล้ว
I know you have the limit to stay, you know.
พี่เดียวมาพี่เดียว
Some people stay, you can stay. Don't know.
มาแล้วครับพี่เดียว
ตัวเบลอเลย แวะกินหญ้าก่อนครับ